เติมเกมง่ายนิดเดียวไปกับเทพ True ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเกมมือถือและ Ragnarok M Classic เพียงแค่คุณกรอก ยู ไอ ดี เลือกแพ็กเกจค่าเซนี่ที่คุณต้องการชำระเงินแล้วก็เข้าไปรอในเกมเลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยพบผมกัน ZealotsX Mobile แล้ววันนี้อยู่กับ Ragnarok M Classic นะครับวันนี้ก็มีมาอ่านข่าวอัปเดตให้แล้วก็แนวทางของ Master Skill ที่จะเข้ามาในมุมมองของผมที่เอ่อ Ragnarok M Classic จะเอาเข้ามาไหมก็ไม่รู้เพราะว่า เอาเข้ามาแน่แหละแต่อันนี้มันเป็นการคาดเดาแบบมีเหตุผลก็แล้วกันนะครับอ่ะ คืออะไรบ้างเรามาดูอย่างแรกเลยเข้าไปในเพจใช่ไหมครับอันนี้เราตรงๆเลยนะเข้าเรื่องเลยเพราะว่ามันไม่มีโรดแมพมาสักทีแล้วพอดีโพสต์นี้มันเมื่อห้าวันก่อนผมก็เอามาอ่านให้ฟังซะหน่อยจะได้เป็นการย้ำคลิปไปเพราะบางทีทีมงานก็มาดูคลิปเราใช่ป่ะอืม คิว แอนด์ เอ เนี่ยมันบอกว่าอยากเพิ่มสาย skill Master Set สามเมื่อไหร่อยากให้เพิ่มทีมงานบอกขอบคุณอยู่ในขั้นตอนพัฒนาก็ถ้าเขียนมาแบบนี้ก็แปลว่ามีแน่นะครับมีแน่นะครับสายอาชีพและ Master Skill Set สามให้รออีกนิดอาชีพคลาสสิกเช่น Gunslinger Super Novice ไม่มีการพูดคุยถกเถียงกันแล้วหลายคนผูกพันกับอาชีพคลาสสิกซึ่งมันเป็นอาชีพคลาสสิกจริงอืมทีมงานกำลังปรึกษากันอยู่เพราะฉะนั้น Super Novice Gunslinger และ Master Skill สามมาแน่เทควันโดนินจามีหมดนะครับ Database อยู่ใน Eternal Love หมดแล้วเพราะฉะนั้นการจะเอาเข้ามาใน Ragnarok M Classic ไม่ใช่เรื่อง ยากอะไรนั่นเองนะครับฟังก์ชัน Reset Master Skill แบบฟรีได้ไหมหรือลดราคาหน่อยสำหรับอาชีพที่ซื้อไปแล้วอันนี้ทีมงานเข้าใจดีอืมแต่ยังไม่มีแผนการทำอ่านี่ผมไม่ต้องทุกคนไม่ต้องมาอ่านยาวๆอืมทีมงานเขายังไม่มีแผน อาชีพใหม่ Master สามมีแผนเซตฟรีถูกลงไม่มีแผนนะครับเข้าเรื่องแบบตรงประเด็นอยากใส่ใจกิจกรรมมากขึ้นเช่นคริสต์มาสปีใหม่อาจยกเลิกกิจกรรมวอลหน่อยแล้วมาจัดทีมงานบอกขอบคุณข้อเสนอแนะนะครับอ่า มีแผนจัดพักช่วงการแข่งขันและก็เดี๋ยวจะปรับปรุงนะครับทีมงานบอกมาอยากให้มีแผนประกาศอัปเดต roadmap ปี สองพันยี่สิบหก ทีมงานบอกขอบคุณแต่ว่าเดี๋ยวจะประกาศช่วงปลายเดือนมกราก็รอกันหน่อยนะทีมงานบอกรอกันหน่อยปลายเดือนมกราเดี๋ยวมาประกาศให้ฟังนะครับจะได้รู้ว่าปีนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมก็อยากรู้เหมือนกันนะอยากให้ตามข้อเสนอนี้อย่างจริงจังมากขึ้นอืมแสดงว่าทีมงานก็อ่านเฟซอยู่หรือหรือยังไงนะเพราะว่าก็มีการเอาหยิบยกพวกนี้มาพูดทีมงานก็บอกว่ารับรู้แล้วนะครับได้ข้อสรุปตัดสินใจจะรีบอัปเดตให้ฟังนะครับอันนี้คือข่าวของ Official อ่ะผมอ่านให้ฟังแบบเป๊ะๆแต่ผมขออนุญาตโยงมาแล้วจริงเพราะ skill มันจะเป็นอย่างนี้คือถ้าทุกคนฟังผมตั้งแต่แรกๆอะนะทีมงานเนี่ยบอกเลยว่า Master Skill สี่เนี่ยมันมาจาก Ragnarok จริงในคลาสสี่ถูกป่ะถ้าทุกคนไปดูเนี่ยมันจะคล้ายกันมากเราไปดูอย่างเช่น Assassin เนี่ย Assassin Cross เนี่ยกลายเป็น Guillotine Cross เนอะแล้วคลาสสี่กลายเป็น Shadow Cross ซึ่งคลาสสี่จะไม่มีการเอาเข้ามาใน อาร์ โอ เอ็ม ซี แต่จะเป็น Master Skill แทน อันนี้เข้าใจตรงกันนะ เมื่อเราคลิกเข้าไปที่ Shadow Cross ก่อน คลิกเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมี skill ที่มันค่อนข้างจะเอ่อคล้ายคลึงกับ Master Skill อ่า โอเค แอดดูยากว่ะ เอาเป็นว่าไปดูในสายของอาชูล่าแล้วกันก็จะเป็น Inquisitor ชูล่าเนี่ย อ่ะ เรามาดูกันตอนแรกเนี่ย skill ตรงนี้ต่อมาเนี่ยมันจะอยู่แถวๆนี้ แถบสีดำเข้มเนี่ย แถบสีฟ้าเข้มเนี่ยนะครับ เห็นปะ First Second Third อันนี้เป็น สาม หมัดเหมือน Master Skill Monk นั่นเองนะ ก็เป็นการเปลี่ยน stance หมัด อันนี้คือ Master Skill สอง ซึ่งเห็นไหมมันอิงมาจากคลาสสี่นะครับ เราจะไม่มีคลาสสี่แต่เราจะมาใส่เป็น Master Skill แทนนะสำหรับ อาร์ โอ เอ็ม ซี แล้วก็จะมีอาชีพใหม่แทนประมาณนี้นะครับ ไอ้พวกเนี้ยมันก็ได้แรงบันดาลใจมาจากตรงนี้นั่นเองสำหรับใครที่นึกไม่ออกนะ ให้มาเดาๆจากคลาสสี่ได้เลยนะครับอ่าอย่างเช่นเอ่อ Wizard แล้วกันนะครับ Warlock Warlock เนี่ยมันเดายากเพราะว่า Archmage เนี่ยมัน skill เยอะนะครับ เห็นปะ skill สีเข้มเนี่ยมันเยอะ ซึ่งมันเป็นไปได้ทั้งนั้นเลยนะ เวทมันเยอะมาก อย่าง Crimson Arrow เนี่ยเห็นปะก็คือ Master Skill สองที่มันเข้ามานะ ก่อนหน้านี้จะเป็นเวทผีใช่ปะเออ แล้วก็จะเข้ามาเป็น Crimson นะครับ ก็ซึ่งอันนี้เนี่ยทุกคนก็ต้องมาลองเดากันดูนะครับ ว่าจะมีอะไรเนี่ย มีทอร์นาโด มี Rain of Crystal อาจจะเป็นเวทธาตุอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็อาชีพอย่างเอ่อ Blacksmith อ่า ซึ่ง Mechanic จะกลายเป็นเมเม Maester นะครับ ทุกคนจะเห็นเลยว่า Triple Laser เนี่ย มันมีอยู่ในคลาสสี่ ซึ่งมันคือ Master Skill สอง ของ Mechanic หรือพ่อค้า คราวนี้ทุกคนก็พอจะเดาได้แล้วว่ามันอาจจะเป็น skill axe ทุบเนี่ย Mighty Smash หรือว่าขวานทุบ การวิ่งลงมาจากหุ่นแล้วใช้ขวานหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปเดากันเอาเองนะครับ เพราะว่าไอ้ Dual Cannon เอ บี อาร์ เนี่ย ไอ้ตั้งป้อมเนี่ยมันก็คือ Master Skill หนึ่ง มันไปแล้วถูกป่ะ Master สอง Triple Laser เนี่ยก็ไปแล้ว แล้วก็เหลือขวานสดนะครับ อ่า เหลือขวานสด ลิ้นผมเป็นร้อนในนะ ผมเลยเหมือนลิ้นแข็งนิดนึง ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรมานะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะอ่ะ Sorcerer เป็น Elemental Master นะครับ อันนี้เนี่ย ถ้าหากว่าทุกคนดูแถบสีเข้มๆตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็อ่ะมี skill ที่หลากหลายอีกแล้ว อาจจะเป็นสาย summon ก็ได้นะครับ ซึ่งสาย summon เนี่ยมันก็มาใน Master Skill สอง ที่ summon งูยักษ์มาด้วยนะครับ เราก็เลยตอบไม่ได้ว่ามันจะยังไงแล้วมันจะ summon กว่านี้หรือเปล่า หรือว่ายังไง เพราะว่า Venom Swarm เนี่ยมันคือ skill นี้ คือตัวตรงของ Master Skill สอง เลย ซึ่ง Sage เนี่ยก็นำเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าทุกอย่างมันมาจาก Master Skill Class สาม ทุกคนอยากเดา อาร์ เอ็ม ซี ตัวไหนเข้ามาเนี่ยก็ลองมาเดากันดูนะครับเนี่ยอย่าง Imperial Guard หรือว่ามาจาก Royal Guard นั่นเองนะ จะเห็นเลยว่าก็จะมี skill โล่ที่ยังไม่เข้ามาอีกมากมายนะ แต่ว่า Ultimate Sacrifice ไอ้แลกเลือดเนี่ยมันก็มาตั้งแต่ตอนแรกแล้วถูกป่ะมันก็ตีรัวๆใช่ไหมสายโล่เนี่ยยังไม่มานะ สายโล่โจมตีนะ ไม่นับเป็นสายแบบว่า สาย sup นะเป็นสายโจมตีนะแล้วก็เนี่ยมีสาย skill นะคือ snipe เนี่ยตอนนี้นะที่น่าเป็นห่วงสุดอะที่ทุกคนห่วงกันเนี่ย snipe มันยังเงียบเหงาหรือเปล่าเพราะว่า skill อย่างเอ่อกับดักอย่าง Advanced Trap Blind Trap เห็นปะมันมาแล้วนะ Master Skill สองแล้วก็ skill ยิงเนี่ยเอ่อ skill ยิงเนี่ยมันเป็นบินทรายหรืออะไรแบบเนี้ยที่มันแบบว่าเป็น buff เห็นปะแล้วก็ยิงโบ๊ะบะโบ๊ะบะ แต่ว่าสายฮอกมันอยู่ข้างบนเนี่ยเดี่ยวๆเลยเนี่ยสายคิจะกลับมาพังงาดไหมนกออกกระจายแรงเจาะเกาะอะไรไหมเดี๋ยวต้องมารอดูนะสำหรับ Hunter Sniper Ranger นะครับส่วน Rune Knight ที่กลายร่างเป็นละ Dragon Knight เนี่ย skill ที่จะเข้ามาได้เนี่ยนะครับ Master Skill สามเนี่ยมีทั้ง skill หลายๆอย่างเช่น Hack and Slasher ที่เป็น skill ดาบแต่เป็น skill แบบใช้เข้าใจปะแล้วมีหอกพ่นที่เป็น Master Skill สองที่เป็นหอกแต่ว่าใช้ skill เป็นแบบเจาะเกราะเนาะกับดาบสายฟันคลินะครับแต่อันนี้เนี่ย Hack and Slasher เนี่ยจะเป็น skill ดาบนะแต่ว่าจะเป็น skill ดาบใช้อะไรแบบนี้หรือเปล่าต้องมาติดตามกันนะอาจจะเป็น Knight สาย skill ที่เป็นการใช้ดาบก็เป็นได้นั่นเองนะครับ skill ตัวอื่นๆก็ลองไปดูนะครับอ่ามีให้ดูแล้วก็เนี่ยครับบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่เกมมันไม่มีหรอกมันคลาสสิกมันมีอาชีพใหม่หรอกคำตอบคือไม่ใช่นะครับเพราะว่าอย่างที่ทีมงานเม้นมาเมื่อกี้ไอ้แล็กจริงๆเนี่ยบางคนเล่นไม่ถึงนะแต่แล็กจริงๆนะครับคลาสสิกนะครับ Super Novice Gunslinger นะครับนินจานะ Soul Linker โดลัมนะครับแมวโดลัมเนี่ยนะแล้วก็เทควันโดเนี่ยพวกเนี้ยเป็นอาชีพคลาสสิกทั้งสิ้นเลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่ามีอยู่จริงๆนะทุกคนซึ่งก็จะเห็นว่ามีการเติบโตไปเรื่อยๆเช่นกันนะเช่นนินจาเนี่ยแล้วก็มันจะเป็นคลาสไปทางขวาเรื่อยๆนะครับเทควันโดเทควันโดมีหมดนะครับในอนาคตจะมีอะไรไหมเพราะเรื่องราวเนื้อเรื่องของ Ragnarok ก็ยังไม่จบนั่นเองนะก็ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะพามาแจกไอเดียให้เข้าใจว่า Ragnarok M Classic เนี่ย roadmap เนี่ยมันช้าเหลือเกินผมก็เลยมาแนะนำให้ฟังว่าทิศทางมันจะเป็นยังไง Master Skill ที่มันจะมามันจะเป็นยังไงอาชีพมันมีอะไรบ้างนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่ได้มาอ่านให้ดูฟังอย่างเดียวนะครับผมเสนอไอเดียให้ฟังด้วยว่ามันประมาณนี้ชื่นชอบไม่ชื่นชอบยังไงเห็นยังไงคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมก็เป็นเวลาหนึ่งปีแล้วนะที่ผมได้ทำการออกปีกว่าเนาะที่ผมทำคลิปคอนเทนต์ Ragnarok M Classic มาก็หลายคนก็ติดตามอยู่บางคนก็ไม่ค่อยได้ดูนะครับแต่เพิ่งมาเห็นคลิปอะไรเงี้ยก็ผมก็ยังเหมือนเดิมนะทยอยทำคลิปให้เท่าที่ทำไหวให้เดือนหนึ่งเนี่ยเป็นสิบกว่าคลิปแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอบคุณที่ติดตามกันไปนะครับแล้วก็เจอใหม่คลิปหน้า Discord อยู่ใต้คอมเมนต์ก็เข้ามาคุยกันได้แล้วกันนะครับสำหรับ Discord ช่องเรานะครับสำหรับคลิปนี้ลาเท่านี้เจอกันครับบ๊ายบายครับ